จากการที่ Bitcoin Break Triangle ออกมาในภาพระยะสั้นยังคง sideway อยู่โซน หมื่นเก้าพัน กว่าๆจะถึง สองหมื่น ดอลลาร์ และช่วงค่ำของวันนี้มีการประกาศตัวเลข Non-Farm อาจจะส่งผลต่อความผันผวนบ้างเล็กน้อยคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตกราฟ Bitcoin คร่าวๆ แล้วก็มาอัปเดตลูน่ากันนะครับ ไปติดตามห้ามพลาดกันครับ
I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนๆชาวคลิปตีเคเลโซเอ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ เจ็ด เดือน สิบ และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะวันนี้ก็จะพูดถึงมุมมองของ Bitcoin คร่าวๆในช่วงของวันนี้นะครับ และก็มาอัปเดตกราฟลูน่ากันเนาะแต่ก่อนอื่นผมขอแค่คนละไลค์คนละเม้น Subscribe ก็กดกระดิ่งเนาะไม่ต้องจ่ายตังค์ให้การสนับสนุนผมก็ได้ โอเค ไปติดตามรับฟังมุมมองของผมกันนะครับ ซึ่งในภาพระยะสั้นเนี่ยผมก็ได้บอกไปแล้วเนาะว่า Bitcoin เนี่ยวิ่งเป็น Triangle ในภาพ Channel ขาลงกรอบใหญ่ๆสีแดงๆของผมตรงนี้ซึ่ง Bitcoin ได้มีการเบรกขึ้นไปแล้ว และผมก็เลยได้บอกไปว่า Bitcoin เนี่ยมีโอกาสนะที่จะกลับลงมา retest เนื่องจากตอนนั้นเนี่ยเขาก็ยังพุ่งขึ้นอยู่เนาะผมก็เลยมองว่ามีโอกาส สอง กรณีคือกลับลงมา retest กับพุ่งขึ้นไป test แนวต้านสำคัญด้านบนของ trend line สีแดงเลยนะครับซึ่งวันนี้เขาได้เลือกการที่จะกลับลงมา retest นั่นเอง แต่ก่อนอื่นครับเพื่อนๆผมก็ฝากเพื่อนๆไปเทรดกันที่ Bybit เนาะใช้รหัสแนะนำของผมหรือคลิกที่ลิงก์แนะนำใต้คลิปด้านล่าง จะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับทำข้อที่ หนึ่ง ไปแล้วจากนั้น เค วาย ซี ครับข้อที่ สอง หรือยืนยันตัวตนนะครับและก็ทำข้อที่ สาม โอนเงินเข้าไปเทรด ห้าสิบ USDT ขึ้นไป และเทรด spot ห้าสิบ USDT ขึ้นไป ช่วงนี้เนี่ยเทรด spot ฟรีค่าธรรมเนียมเลยเนาะเพื่อนๆทำครบ สี่ ข้อนี้ได้รับโบนัสฟรี สามสิบ USDT เข้ากระเป๋า future และที่สำคัญต้องบอกว่าการเทรด limit ที่ Bybit เนี่ยค่าธรรมเนียมถูกที่สุดแล้วนะครับเพื่อนเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ฉะนั้นเพื่อนๆเปิดใจใช้งานกันดูได้รับโบนัสฟรีกันด้วยนะครับ เอาล่ะทีนี้พอเราวัดเป้าของ Triangle เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณช่วง สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ดอลลาร์ซึ่งจะเป็นการ break trend line แนวต้านสำคัญที่เราไม่เคยผ่านเนี่ยออกไปนะครับจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาขึ้น แต่ที่สำคัญจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยจะต้อง break ขึ้นไป และกลับลงมา sideway รับอยู่เท่านั้นนะครับถึงจะมองว่า Bitcoin เนี่ยจะขึ้นต่อ ไม่งั้นผมจะมองว่า Bitcoin เนี่ยก็แน่นอนครับ ถึงจะ break triangle ออกมาจะมีเป้าอยู่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ดอลลาร์ก็ตาม แต่ผมยังมองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปแล้วไม่ผ่านและร่วงลงต่อได้อยู่ ถ้าการประกาศตัวเลขในวันที่ สิบสาม หรือแท่งโซนสีเขียวๆของผมเนี่ยออกมาไม่ดีนะครับ การประกาศตัวเลข ซี พี ไอ ออกมาแล้วไม่ดี ส่งผลให้ดอกเบี้ย หรืออาจจะเป็น ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยพุ่งขึ้นต่อเนี่ยผมก็จะมองว่า Bitcoin เนี่ยก็จะ sideway อยู่ใน channel ขาลงโซนสีแดงๆของผมต่อไปนั่นเองนะครับ ซึ่งโอกาสถ้าขึ้นไปชึบแล้วไม่ผ่าน การร่วงลงมาของเขาเนี่ยมา test จุด bottom เนี่ยจะอยู่ที่โซนด้านล่างเนาะที่ช่วงไหนบ้างเราก็ลองวัดดูนะอาจจะตั้งแต่ช่วง หมื่นเจ็ดพัน ลงมานะครับจนถึงช่วง หมื่นหกพัน ดอลลาร์โดยประมาณ ซึ่งจะเป็น target ของเป้าต่างๆ ตาม pattern กราฟต่างๆ นั่นเองนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเขาวิ่งเป็นเหมือน bear flag นะครับก็คือมีการร่วงลงมาก็คือร่วงลงมาจากค้อนทอตรงนี้ร่วงลงมาปุ๊บและ sideway ใน channel ขาขึ้น confirm เป็นเหมือน bear flag เนาะแต่จุด confirm เนี่ยก็คือจะต้องหลุดร่วงแนวรับสำคัญของ trend line สีเหลืองๆตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือคล้ายๆ bear flag อยู่เหมือนกัน ก็ต้องระมัดระวังมุมมองขาลงเอาไว้ด้วย การขึ้นอาจจะเป็นการขึ้นหลอกก็ได้ ผมจะยังไม่ได้มองว่า Bitcoin จะกลับตัว จนกว่าว่าพฤติกรรมของ Bitcoin จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือขึ้นทะลุผ่าน trend line และ sideway รับอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้ววันที่ สิบสาม ประกาศออกมาดี ผมจะมองว่า Bitcoin เนี่ยจะกลับตัวได้ ต้อง sideway รับอยู่บริเวณแนวรับสำคัญช่วงนี้เท่านั้น ผมถึงจะมองว่า Bitcoin มีโอกาสที่จะกลับตัวเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นได้นั่นเอง ไม่งั้นผมจะมองว่าช่วงนี้ทั้งหมดยังมีโอกาสที่จะยังร่วงลงต่อเหมือนเดิม เพราะว่า Bitcoin ยังไม่ได้มีการ confirm ทะลุผ่านเทรนหรืออะไรไปสักอย่างเลยนั่นเองนะครับ และสิ่งที่ผมได้พูดมาโดยตลอดซึ่ง pattern นี้ก็คือ pattern Head and Shoulder Bitcoin ยังไม่สามารถทำ high ที่สูงขึ้นได้ มุมมองของ Descending Triangle เนี่ย Bitcoin ยังไม่สามารถไป test แนวต้านสำคัญสีขาวของผมเลย ผมขอแค่ให้ไป test และทะลุผ่านไปให้ได้ เหมือนกับเส้นสีเขียวลูกศรสีเขียวเมื่อกี้ที่ผมวาดให้เพื่อนดูเนี่ยให้เขาผ่านไปให้ได้ก่อนนะครับ ผมถึงจะมองว่า Bitcoin เนี่ยจะเปลี่ยนแนวโน้มหรือยกเลิก pattern ขาลงที่น่ากังวลตรงนี้ออกไป ไม่งั้นแล้วก็ผมจะยังมองว่าจะเป็นการอยู่ในแนวโน้มขาลงของ Pattern Descending Triangle อยู่เหมือนเดิมสำหรับราคาไทยเป้าก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับสำหรับ Triangle แต่สิ่งสำคัญเนี่ยให้เขาทะลุผ่าน trend line ที่สำคัญสีเหลืองๆออกไปให้ได้ก่อน ต้องเป็นการเบรกทะลุและ sideway รับอยู่แบบนี้เท่านั้น และการประกาศ ซี พี ไอ ออกมาตัวเลขออกมาดี ผมถึงจะมองว่า Bitcoin จะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นได้นั่นเองนะครับอ่ะต่อไปก็เป็นลูน่านะครับที่ผมได้บอกไปแล้วว่าผมจะมองว่าลูน่าเนี่ยมีโอกาสเป็น Triangle ในกรอบเล็กตรงนี้นะ ผมวัดเป้าให้แล้วก็คือกรอบสีแดง ซึ่งก็ได้ลงมาถึงกรอบสีแดงของผมจริงๆนะครับ เนื่องจากการที่จะไปถึงเป้านี้ได้เนี่ยลูน่าจะต้อง sideway อยู่โซนเส้นปะของผมหรือกรอบสีแดงๆด้านบนตรงนี้ ปรากฏว่าเขาไม่สามารถ sideway ได้เนาะผมก็เลยมองว่าลูน่าเนี่ยมีโอกาสจะกลับมา test trend line ใหญ่ ซึ่งก็ได้มาจริงๆนะครับก็อยู่ช่วงนี้เลยอ่ะพอเรามาดูในภาพ short term เนี่ยโมเมนตัมเนี่ยเริ่มสวนทางกับราคาบ้างแล้วนะ เป็นเหมือนสัญญาณ divergence เกิดขึ้น ผมก็เลยมองว่าลูน่าเนี่ยมีโอกาสนะที่จะกลับตัวขึ้น rebound ขึ้นไป test แบบนี้ แต่ผมแอบมองเห็นเป็น pattern ที่น่ากังวลบางอย่าง pattern หนึ่งนะก็คือ pattern Head and Shoulder จะเป็นไหล่ซ้าย อันนี้เป็นหัว และการขึ้นรอบนี้เนี่ยอาจจะเป็นไหล่ขวานะครับ และ confirm Head and Shoulder ร่วงกลับลงมาอีกรอบหนึ่งก็คือลูน่าเนี่ยมีโอกาสจะเด้ง rebound กลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งช่วงประมาณ สามหมื่นสองพัน จนถึงช่วงประมาณ สามหมื่นสามพัน เนี่ยมีโอกาสนะที่จะเด้ง rebound ขึ้นไปจากสัญญาณ divergence ตรงนี้ แต่ผมจะมองว่าการเด้ง rebound ตรงนี้ถ้าไม่ทำ high ที่สูงขึ้นได้ จะเป็นการเหมือนกับคล้ายๆ จะเป็น Head and Shoulder ไกลๆ จะร่วงลงมาอีกรอบหนึ่งแบบนี้ และ confirm ร่วงลงมาหากรอบสีแดงด้านล่างที่ผมทำไว้นานมากแล้ว เนื่องจากตรงนี้เป็นโซนแนวรับ Fibo ที่สำคัญที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด และ ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก นั่นเองถ้าเราลองวัดนะ ผมก็เลยมองว่าลูน่ามีโอกาสที่จะเด้งต่อในภาพระยะสั้นเพื่อ confirm Head and Shoulder มากพอสมควร ฉะนั้นจับตาเราดูเอาไว้ ราคาไทยนะครับจุดที่ rebound ผมจะมองไปที่ประมาณช่วง หนึ่งร้อยยี่สิบ จนถึงช่วงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เนี่ยอาจจะเป็นการ confirm ไหล่ขวานะขึ้นไปแบบนี้ และ confirm ไหล่ขวา และกลับลงมาแบบนี้ แล้วก็จะร่วงลงมาหากรอบสีแดงด้านล่างของผมแบบนี้เป็นการ confirm Head and Shoulder นั่นเอง อันนี้ผมมองประมาณนี้ไปก่อนนะ เนื่องจาก pattern มันค่อนข้างใกล้เคียงพอสมควร เอาละครับเพื่อนๆผมก็ฝากไปเทรดกันที่ Bybit เนาะทำให้ครบเงื่อนไข สี่ ข้อนี้ เพื่อนๆได้รับโบนัสฟรี สามสิบ USDT ที่สำคัญการเทรด future ที่ Bybit ค่าธรรมเนียมถูกที่สุดแล้วนะครับเพื่อนๆ เปิดใจใช้งานกันดูคลิกที่ลิงก์ของผมได้ทั้งโบนัส ค่าธรรมเนียมก็ถูกอีกนะครับ ส่วนสรุปสำหรับ Bitcoin ง่ายๆครับเพื่อนๆ ถ้า Bitcoin ยังไม่ได้ผ่าน trend line แนวต้านสำคัญ ผมจะมองว่า Bitcoin จะขึ้นไป test เพื่อลงต่อได้อยู่เหมือนเดิม และเป็นการยังอยู่ในโน้มขาลงในภาพกรอบใหญ่ๆโซนสีแดงๆ รวมถึงเป็น pattern bear flag ซะด้วยนะครับ bear flag ก็คือ sideway แบบนี้อาจจะขึ้นไปและร่วงลงมาและ confirm bear flag ร่วงลงต่อมาที่โซน target ล่างๆ ได้อยู่เหมือนเดิม จนกว่าว่า Bitcoin เนี่ยจะเบรกขึ้นไป sideway และวันที่ สิบสาม ตัวเลขประกาศออกมาดี ผมจึงจะมองว่า Bitcoin จะกลับตัวหรือเปลี่ยนเทรนด์นั่นเองนะครับเอาละเพื่อนๆผมก็ขอแค่คนละไลค์คนละเม้นต์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ไม่ต้องจ่ายตังค์ให้การสนับสนุนผมก็ได้เนาะขอแค่กำลังใจเล็กๆน้อยๆก็พอนะครับและผมไม่ได้บอกว่าเพื่อนๆจะต้องมาเชื่อผมเนาะแล้วผมก็ไม่ได้ห้ามใครช้อนด้วยนะครับอย่าลืมไปเหาฉลามที่กวามากับผม และก็ลองเอาข้อมูลของผมเนี่ยไปวิเคราะห์วางแผนกันเพิ่มเติมกันดูเนาะดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ